อีอีอักอักอยู่ <laughs> ครับโน่นแม่ผู้ใหญ่ตรงโน้นนะครับ
จะไล่
โน่น <laughs> โอ้
น้องหมา
แล้วก็ อรสานะครับอรุณดีจ้านะครับ ครับครับอันนี้ก็ไปดู เดี๋ยวลุงวางให้ดูโน่นโน่นนะครับ เสียงแม่ผู้ใหญ่อีกอีกอักอักอยู่ไปเลยนะครับ ไปดูก่อน ไปดูกันก่อนเขาทำอะไรกันเนาะ มีแต่เสียงโอ๊กโอ๊กอักอักอยู่นี่นี่นี่ <laughs> นี่
ทำไมเธอเป็นเด่นจังเลย
อ้าวแม่ผู้ใหญ่เป็นอะไรวันนี้นี่ดูดู
เขาก็มาให้คลิปเขาจะมาถ่ายแต่
โอ้มีแต่ผู้โอ้
เป็นหยังเนาะ
มีแต่นางงามทั้งหมดเนาะเนี่ยเสียงหัวเราะดังอักอัก ครับวันนี้ก็มีความสุขนะครับวันนี้นะครับ
กำนันจิมมี่ค่ะ
โอ้แล้วก็นี่มีแตงโมเลี้ยงอีกด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงดังฟังชัดนะครับ
สบายเลย
ครับครับ แล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะครับ วันนี้ครับ ดูมาเอาช็อตเด็ดๆก่อนนะครับ เอาช็อตเด็ดๆก่อนนะครับ
ม่วนขนาดเลยนะแม่
พ่อฝั่งนู้นก็มีคนนั่งนะทำไมไม่เอาไปแจก
600นะคะ
ครับแล้วก็ลุงวางเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้นะครับ เดี๋ยว ถ่ายก่อนนะครับ
มักแตงโมก็มีด้วยค่ะเด้อ
เออ
ท่านเปนะคะผู้ช่วยแทน
แม่ผู้ใหญ่ร้องเพลงบอกแม่ผู้ใหญ่
ไม่โอเคบอก
อ๋อกำลังจิมหาเสียงอยู่ค่ะตอนนี้เนาะ
กำลังจิมหาเสียงแจก
ไม่ต้องกำลังแน่นอนนะเขาเป็นเลยเนาะ
กรอบกลัวอยู่นะ
กระดมหาเสียงจิมค่ะยังค่ะลุงกับป้าจิมจะลงกำนันนะกิน
เออครับครับ
ขนมจะลงกำนันเลย
ขอบคุณครับ
ทุกคนนะคะทุกคนนะคะหยิบด้วยกันนะคะ
เอากำปลาเส้น
อยู่ใกล้ๆหน่อย
รปภเฝ้าหน้าบ้าน
เอาเส้นมา วันเดียวกินเส้นหนาว
ปลาลูกเส้น
เอาบังกล้องบ่
ไหนไหนกล้อง
ปลาลูกตุ๊ดกินด้วยสา เห่าเนาะบัดนี้เนาะฟันก็มาห้าวส่งแม่ได้
มาไหมคะมาไหมคะ
บรรยากาศจ๋า
สวัสดีค่ะ ทีนี้ทุกคนขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณปนัดชัยบอกว่า แม่ผู้ใหญ่คุณปนัดชัยบอกว่า
สวัสดีจ้ะน้องมาเตย
ให้หน่อยอ๋อแกบอกตั้งนานแล้วบอกให้ตบสักสามทีนะ คุณปนัชชัยบอกว่าถ้าแม่ผู้ใหญ่สามหาวให้สาปานมาตบเลยนะไม่ได้ตบสาปานให้คว่ำเลยแหละ
ใครแต่น้าตายสีหาวนะหาวมาโอ้
แม่ผู้ใหญ่มันเกินนะคะสามหาวมันจะเรียกว่าห้าหกหาวเลยนะ
มาทานด้วยกันนะคะ ทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลัง
ค่ะกำลังมีโครงการติด
จากโน้นกับตุ๊ดนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย นางงามทั้งหลายเตรียมขึ้นรถได้เลยนะครับ รถมารับแล้วครับ
ได้ลูกสมใจแล้ว
จะเอาไปส่งนะครับ
ได้ลูกแล้วเหรอ
นางงามทั้งหมดแล้วเนี่ย
ส่งเคอรี่ไปเลย
โอ้นางงามมีกี่คนเนาะ
ส่งใครส่งสามสาวนี่
อยากไปไหนอยากให้เขาไปส่ง
ส่งสามสาวนี่บ่ท่านกำนัน
โอ้แล้วแต่ใคร
หมดนี้แล้วเหรอ
นางงาม
โอเคนะคะสวัสดียามวันนี้นะคะ
พี่อีทสวัสดีค่ะพี่
ลุงจิมมี่บอกจะส่งสาวๆ
ค่ะพี่นิพนธ์นะคะแล้วก็
ครับนางงามนางงามทั้งหมดเลยเสียงหัวเราะดังนะ ม่วนแท้เลย
เราจะไม่คุยเยอะ
เป็นตะม่วนแท้เนาะ
สามสาวสี่สาวต้องคุยกันนะคะ
ก็ม่วนหลายนะคะม่วนหลาย
สงสัยถ้าวันนั้นเห็นเสียงดังก็เลยเอา
เอามาอัดปาก
เอามาอัดปากเรานะเพราะว่าเสียงดัง
โอ้เสียงดังฟังชัดนะกลัวจะเมื่อยกลัวจะเมื่อย กลัวจะเมื่อยกลัวจะไม่มีแรงอีกเลยเอาขนมมาให้กิน
กำนันจิมบอกว่ารำคาญเสียงแม่ผู้ใหญ่ก็เลยหาอะไรมาอัดปากเลยค่ะ
ท่านั่งไม่เหมือนกันเลยเอาขาไขว่ห้างขาไขว่ห้าง
เออ
แบบนี้
แบบนี้ป่ะ
เร็วๆเดี๋ยวจะประกวดแล้วว่าใครจะชนะ
เออ
โอ้ยนอนท่านกำนัน
โอ้ย
ครับสงสัยจะตัดสินยากนะครับ เพราะว่าดูแล้วนะครับโอ้
เดินแบบมาเลยถึงสอง
ลุงพลถึงบ้าน
เดินแบบพ่อบ่
เดินแบบก็เดินมา
ไอเดินก็เดินละเบิร์หนึ่งเบิร์สองเบิร์สาม
เดี๋ยวลุงหว่างยังไม่อ่านคอมเมนต์นะครับรอแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง
เบอร์หนึ่งเชิญ
เดี๋ยวลุงหว่างอ่านให้ก็ได้นะครับ
จิมมี่เป็นกำนันเลยนะ
แล้วก็แมมนะครับ สวัสดีค่ะอรสานะครับ
เวลาต้องเดิน
นี่ก็ คุณอรสานะครับแล้วก็น้องแมมดีจ้านะครับ
ก็เดินดีดอกว่า
แล้วก็ผู้บ่าวบ้านนอกนะครับ สวัสดีครับคุณ สาวรัตน์นะครับ แล้วก็จอนะครับลุงวางนะครับ ปลาร้าหนูนาอร่อยไหมลุง โอ้ตอนนี้ก็ลุงวางก็ยังไม่ได้เอา แกะกินเลยนะครับ ลุงวางยังไม่ได้ลองครับเดี๋ยวครับเอาไว้ในตู้เย็นอยู่นะครับ เดี๋ยวลุงวางก็จะลองจิ้มจิ้มจำจำดูก่อนมีผัก
แก๊งผู้ใหญ่บ้านไม่ใหญ่ไม่น้อยไม่เล็กวันนี้มาครบทีม
มาครบทีม
ว่าจะมาครบวันนั้นอยู่มีแกน
ทีม
ทั้งของผู้ใหญ่บ้านทั้งของผู้ช่วย
ทีมอะไรเนาะนี่ทีมนางประกวดหรือเปล่าเนี่ย
แม่พีแพ้ไปแล้วนะคะ
แพ้ไปแล้วนะคะ เจอมดนะคะ เจอขุยมดแดงนะคะ
แม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ช่วยเขาให้เรา
มดแดงก็อยากจะกัดแข้งกัดขา
ให้ยังนะ
จับเราส่งไปโคราชหน่อย
อ๋อเขาลักไลบ่ เขาลักไลก็ส่งไปโคราชเลยบอก
ไม่ได้นะ ไม่ใช่เป็นพื้นที่สีแดงเรียกเลยเรียกทีละเบอร์เลยว่าจะเอาเบอร์ไหนขึ้นก่อน
สวัสดีจ้าสาวๆจ้ะเอาเสื้อมาขายเผื่อว่าฉัน
ไปเอาเสื้อจะทำ
เออเนาะ เอาเสื้อมาขาย
อันนี้อย่างดีนะนี่ใครไม่กินนี่เสียใจ
โอ้ยมันลุกไปไม่ได้เด้
นี่เป็นยาชนิดหนึ่ง
เป็นยาชุ่มคอ อะไรนะโอ้ยาเนาะ ยาแตงโมรสหวานๆครับ
ถ้าผู้ชายกินแล้วคึกได้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีจ้าสาวๆสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงกินแล้วสวย
นะคะสามสาวนะคะที่
ตุ๊ดกินแล้ว
แต่วันนี้ไม่ได้มัดผมเปียเนาะ
มัดก็ได้
ถ้ามัดผมเปียจังจะเป็นตะเพ
แล้วแม่ผู้ใหญ่ไม่อ่านไม่อ่านเลยแม่ผู้ใหญ่นะ
อะไรจ้าอะไรคะลุงหวางทำไมมาส่องค่อยตั้งแต่เช้าแล้วเจ้านะ
ทำไมไม่อ่านเนาะ
วิถีใหม่ของการไลฟ์สด
ทำไม
ตามไฟกระดอกกระเดี่ยแต่เจ้า
ก็ FC บอกว่า
วิถีใหม่ของการไลฟ์สดค่ะ
ก็ FC บอกว่าแม่ผู้ใหญ่เสียงดังฟังชัดดีจะให้ร้องรำทำเพลง เออ ก็เลยตาม F แม่เออ FC บอกว่าตามแม่ผู้ใหญ่เลย
นะคะ เพราะว่าแพ้เสียง
แพ้เสียงแม่ผู้ใหญ่หมดนะ
แม่
เสียงนะคะสามสาว
FC อยากจะฟัง
จะฟังเสียงหัวเราะหรืออะไรคะ
ทั้งร้องเพลงเสียงหัวเราะด้วย
อ๋อท่านอยากจะฟังเสียงร้องเพลงก็หัว
เออทั้งหัวเราะด้วย
แนะนำเจ้าไปนั่ง
ไม่ใช่แกมาบ้านแล้วหรอแกกลับมาบ้านแล้ว
เดี๋ยว FC จะตาม
โอเคค่ะโอเค
FC จะตามไปฟังแม่ผู้ใหญ่เนาะ แม่ผู้ใหญ่ก็กำลังจะมัดผมอยู่
จ้าผมไปเอาชุดเจ้าคำใส่มาขายถูกไหม คุณโทโร่ผ้าถุงผ้าถังคนนั้นนะ
ตัวเจ้าถือน่ะ
น้ำกัดมาใต้ไปแล้ว
เจ้าถือน่ะ
เดินแบบนะคะเดินแบบมันไม่ได้เพลงโอ้ยมันไปเดินแบบร้องให้ผมเพลง ราคาเท่าไหร่
น้าต่ายบอกว่าถ้าเดินแบบแล้ว
แม่ผู้ใหญ่ก็ไม่ร้องเพลงแล้ว
ถ้ามีเพลงเราก็จะติดเหลืองนะจ๊ะ
แล้วแจกแล้วขอกินได้ไหมเพราะว่าค่อยแจกหมดค่อยก็ไม่ได้กิน
ค่ะเจ็บไปก่อนนะ
กินเลยกินเลยค่ะ
มายังหน่อยนะแม่
แม่ความจริง
เดี๋ยวจะเอาแตงโมเข้าก่อนนะครับ เพราะว่าจะชุ่มคอ
เบนก็ทานไปถ้วยหนึ่ง
อ้าวถักเปียเป็นคู่เลยเป็น
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ